สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้เรามาเล่นเนื้อเรื่องของ ซาฟิเย ตอนที่แปดนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว เอ่อ ซาฟิเย ฮูเลนก็ถูกไล่ออกมาจาก ที่ไปเจอกับราชินีแคทเธอรีนใช่ไหมครับ แล้วก็เลยไปติดตามดูว่าราชินีแคทเธอรีนทำอะไรเอ่ย <laughs> ก็ ราชินีก็ไปที่ยูเนียนนะครับ ไม่รู้มีภารกิจอะไรมอบหมายให้ยูเนียนทำ แล้วก็ระหว่างนั้นเองก็ไปเจอกับ ลูกสะใภ้ของราชินีนะครับ ก็คือ องค์หญิง แมรี่สจวตเอ่อ ต่อไปก็จะเป็นราชินีของสกอตแลนด์นะครับ แต่น่าเสียดายถ้าในประวัติศาสตร์แล้วก็ มีฉากจบที่น่าเศร้า แต่จริงๆเรื่องที่เราเล่นอยู่นี้ อย่าคิดมากนะครับ มันมันไม่ได้ล้อไปตามประวัติศาสตร์ซะทีเดียว ก็เพียงแต่ว่าเอาตัวละคร มาดำเนินเรื่องให้เกิดความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ก็ จากนั้นเนี่ย ซาฟิเย ก็สู้กับ อ องค์หญิงแมรี่นะครับ จนพอสู้เสร็จก็รู้ความว่า แต่ละคนเป็นใคร องค์หญิงแมรี่ก็บอกว่าสงสัย ใน กุสนะครับ ซึ่ง เขาเป็นดุกที่อยู่ต่างเมือง แล้วก็ อยากให้เราช่วยเหลือนะครับ ก็เลยต้องมาที่เมือง มอสพิเลอร์โอเคเรามาเมืองมอสพิเลอร์แล้วไปที่โรงแรมครับ โอ้ ซาฟิเยว่า คุณแน่ใจว่าดุกกุสอยู่ที่นี่เหรออืมพูดกับใครอ่าพูดกับ องค์หญิงแมรี่ แน่นอน ฉัน เชื่อว่า เขาอยู่ในห้อง หัวเราะแล้วก็ อ่า รอบล้อมไปด้วย สาวๆของวาลัวโอ้คนอื่นนะเอาละ จับผิดคนนี้แล้วมันมาหลอกลวงนี่หว่า <laughs> แมรี่บอกว่า ฉัน ได้แนะนำ มาร์กาเร็ต แล้วล่ะ แต่หล่อนก็ คงจะมาที่นี่ในไม่ช้านี้ <laughs> ไอ้ยะ โซฟิเยว่าอะไรนะ คุณให้องค์หญิง เจ้าหญิงมาร์กาเร็ตมาด้วย <laughs> เอามาแล้วนี่ไง องค์หญิงมาร์กาเร็ตลูกของราชินีแคทเธอรีนนะครับ อ่า เซอร์กุสอยู่ที่นี่เหรอเออ เขาเรียกฉันมาที่นี่ จ <laughs> ริงวะเนี่ย อ่า มาการเร็ตก็บอกว่าแมรี่ คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย หรือว่าคุณพยายาม จะขวางฉันอีกครั้งหนึ่งเหรอ <laughs> ทำไมคณะทูตของออตโตมันก็มาที่นี่ด้วยล่ะเออ ซาฟีว่าดีเลยจุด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 อืม แมรี่ว่าอ่ามาการเร็ต กุสเขาอยู่ในห้องกับสาวคนอื่นนะอืม อะไรนะเป็นความจริงเหรออ่า องค์หญิงแคทเธอรีน องค์หญิงมาการเร็ตพูด <laughs> พูดผิด แมรี่ว่า ฉันบอก คุณตั้งหลายครั้งแล้วนะ ว่าเขาเป็นที่รู้ก็ว่าเป็นเออ เขาเรียกว่า นักล่าผู้หญิงเออ <laughs> ผมก็แปลไม่ออกอ๋อ womanizer นี่เป็นนักล่าผู้หญิงเหรออืม เสือเสือผู้หญิงเออพูดง่ายๆเออ มาการเร็ตก็บอกว่า ท่านกุด เออท่านกุด <laughs> แล้วก็ดุกุดก็วิ่งออกมาจากห้องหลังจากที่ได้เริ่มต้นมีเสียง ของ มาการเร็ตดังขึ้น <laughs> ออกมาแล้ว <laughs> ฮะ โอ้ มาการเร็ตเหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย <laughs> มาการเร็ตว่า ท่านกุด แล้วคุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย แทนที่จะมุ่งหน้าไปเมืองจีนัวเออ เออเดี๋ยวดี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 จุด จุดจุดจุดเลย แมรี่ว่า อันน่า นี่ ดุกกุส เป็นเกียรติที่เราได้พบกัน แล้วก็มีสาวๆอยู่กับคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมคุณ <laughs> เออดีดีดีจุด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  <laughs> กุดว่า เออ มันนี่มันเป็นความจริงเหรอพูดออกมานะอืม อ่ามาการเร็ตว่าละ <laughs> ความจริงก็จุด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 แก้ตัวไงเนี่ย เออ มาการเร็ตว่า ออกไปข้างนอก ฉันจะขับไปดูข้างใน <laughs> อะไรเนี่ยนี่มันจุดจุดจุด โอเค <laughs> แย่เลย อ่า ดุกุดก็บอกว่า ฉันเอาห้องนี้เพื่อเตรียมตัวสำหรับคุณนะครับ กุดก็บอกว่า ฉัน ไม่ได้ตก หลุมรักคุณเพราะว่าผมต้องการ มีแบบลงเรือลำเดียวกันด้วยเหตุผลอื่นเออ กุดว่า ผมทำอย่างนี้เพราะว่า ผมเป็นเจ้าชาย นะครับอืม กุดว่า ฉันต้องการ ทำให้เป็นเรื่องที่ง่ายๆแต่มันกลายเป็นอย่างนี้ <laughs> อ่าซาฟเยคิดว่าเราก็ได้ ทำมันละเออ กูเลยมาด้วย <laughs> กูเลยว่าโอ้โห เราก็ไม่ต้องฟัง เจ้าอ่า เจ้าชายซึ่งจากประเทศข้างเคียงอ่าก็หมายถึงกุดนะ ทุกสิ่งนี่ มันเป็น พังทลายตอนนี้แล้ว <laughs> ลุนแล้ว เออ นี่ มันไม่สามารถจะเป็นจุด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  เออกูสเออ อ๋อแสดงว่า ในปั๊มในภาพในห้องนั้นไม่มีคนนะก็เหมือนเป็นห้องที่จะเตรียมให้กับ มาร์กาเร็ตโอ้เสร็จเสร็จเสร็จกุดไปเลยเออแมรี่แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ แล้วทำไมออตโตมันมากับคุณด้วยล่ะคนออตโตมัน ดีเลยจุดจุดจุดซาวิเยว่าเอา แล้วก็ แม่ของฉัน ได้ ไล่คุณออก มาทำอะไรคุณอย่างนี้เนี่ย ฉันก็ จะมีอะไรบอกกับหล่อนให้ถูกต้องตอนนี้เลย อ๋อสิ่งที่ คุณเศร้าหมองฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะเออ กูว่าไม่ เนี่ยมันเป็นเพียงความผิดพลาดของฉันที่ อาศัยอยู่ในสถาน สถานะที่เป็นอย่างนี้อืม อ่าแสดงว่าเข้าใจผิดแมรี่อ่าฉันไม่อยากจะเชื่อสิ่งนี้เลยก็ ก็แค่อืมอ่าดุกกุดนี่แค่มาอยู่ในห้องเหรอเดี๋ยวเราต้องมาดูเรื่องกันยาวๆนะ เป็นเจ้าชายอ่า ซาฟิเยว่า แล้วเรากลับไปที่วังกันอืม โอเคครับเรา กลับไปที่วังเมืองมาเซครับ นี้เมื่อตะกี้เรา ไปเจอ ดุกุสจริงๆเขาเป็นเจ้าชายแต่ว่าเขาคิดว่า ทางแมเรียลคิดว่าเป็นเสือผู้หญิงอะไรจริง เขาบอกว่า เขาไม่อยากทำตัวโอ้อวดนะครับ ไม่ทำตัวคุยโวก็เลยเหมือนกับทำเป็นตัวธรรมดาเพื่อจะเป็นการแสดงความรักอย่างจริงใจโอ้ จริงไม่จริงเราดูเรื่องกันต่อไปนะครับทีนี้ความจริงก็ปรากฏณขณะนี้ว่าเขาเป็นเจ้าชายจากเมืองอื่นจริงๆ อ่าเอาละ ก็มา ที่วังของเมืองมาเซนะครับ ก็นิดนึง โอเค แคสอะไรเนี่ย บางสิ่งที่ได้ยินเกิดขึ้นเออเกิดอะไรเนี่ยอะไรแตกเนี่ย มา มาร์กาเร็ตได้ออกมา จากห้องราชินี สีหน้าเคร่งเครียดเลยวะเนี่ย expression เนี่ยเออ เออ เออว่าไงเนี่ยฉัน ไม่ได้แสดง สีหน้าของคุณไม่จะได้เจอหน้าคุณแล้วอีกแล้วนะอืมเออ แมรี่ว่าให้ มุ่งหน้าเข้าไปข้างใน <laughs> ถูกว่าไงเนี่ย อ่าราชินีแคทเธอรีน คณะทูตของออกตมันนะ ฉันไม่ได้เคยพบคนที่หยาบคายอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิตนะโอ้โห ดีเลยมันคงจะเป็นเรื่องจุดๆๆเออซาฟิเยว่าไงเนี่ย ราชินีแคทเธอรีนว่าแมรี่ ไหนคุณจะมาอธิบายให้มันชัดเจนด้วยตัวคุณเองสำหรับสิ่งนี้อืม แมรี่สจวตว่าดีค่ะ ใช่ค่ะ ฝ่าพระบาทจุดๆๆดังนั้น เจ้าก็ต้องการที่จะให้ฉันอยากจะมาดื่มกาแฟ เพื่อจะเริ่มต้นธุรกิจที่เมืองที่ราชวงศ์วาลัวนั้นเลย ราชินีว่า ราชินีแคทเธอรีนเอ่อ อะไรที่เจ้าต้องการจาก เอ่อ ต้องการใช้ ครอบครัวของเมดิซี่ เพื่อจะเริ่มต้นค้าขาย กับ คนกลางในยุโรปเหรอเออ ซาฟิเยว่า คุณก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเออฝ่าพระบาทรู้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเออเข้าใจเข้าใจหมดแล้ว <laughs> รู้แผนการ <laughs> ราชินีแคทเธอรีนก็บอกว่า ฉันก็ เป็นหัวหน้าใหญ่ของครอบครัว เมดิซี ตั้งแต่เยาว์วัยแล้ว หลังจากที่ พ่อแม่ ของฉันได้จากไป จากอุบัติเหตุอืม ราชินีแคทเธอรีนว่า ฉันเป็นเพียง สายเลือดเดียวที่เหลืออยู่ แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในเวลานี้ ราชินีแคทเธอรีนว่า สิ่งที่เจ้ากระทำทั้งหลายแหล่เนี่ยอยู่ภายใต้ การเห็น การสังเกตของฉันมาเลย <laughs> ราชินีแคทเธอรีนว่า มาร์กาเร็ต ก็เป็นเพียงเหตุผลหนึ่ง ที่ฉันยังอยู่ใน เมืองนี้ ลูกสาวนะ โอ้เสียงดังแล้วราชินีแคทเธอรีน แต่ ตอนนี้ เจ้าได้พังทลายสายสัมพันธ์ของพวกเราทั้งหมด ฉันจะไม่ให้อภัย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากเจ้า ว้าว เออ ราชวงศ์วาลัวจะไม่มีการค้าขายใดๆกับออตโตมัน ไม่ว่ามันจะเป็นกาแฟคาเวียร์หรือ ขนม ตุรกิสหรือว่า พรมเออหมดทุกอย่างเลย ราชินีแคทเธอรีนเสียงดัง เจ้าทั้งหลาย ไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้ามาอีก เราจะไม่ เห็นหน้ากันและกันอีกต่อไปอืมคำสั่งแล้วเนี่ย ยิ่งแย่ใหญ่เลยโอ้ โอ้จบ quest ตรงนี้แล้วครับ โอ้โห